สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสิ่งประดิษฐ์จากไม้ไอติม ชื่อชุดกิจกรรม ไม้ไอติมสารพัดประโยชน์ ในช่วงชั้นที่สอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดสุกรีบุญญาราม คุณครูผู้นำเสนอชุดกิจกรรมในครั้งนี้ได้แก่ หนึ่ง นายกิตติพงษ์ผาเจริญ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอง ตัวดิฉันเอง นางสาวณัฐดาสิงห์โสดา เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณครูผู้ร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมในครั้งนี้ ได้แก่ หนึ่ง คุณครูนนทรดาว่องประจัน สอง คุณครูไกรสอนกมุตชาติ สาม คุณครูศิริญญาหนองใหญ่ หมวดวิชาที่นำมาบูรณาการให้เข้ากับชุดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้แก่ หนึ่ง รายวิชาสังคม เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น สอง รายวิชาการงานอาชีพ เกี่ยวกับเรื่องงานประดิษฐ์ สาม รายวิชาศิลปะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้สี รูปร่าง รูปทรง สี่ รายวิชาคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องรูปเรขาคณิต รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ห้า รายวิชาเทคโนโลยี เกี่ยวกับเรื่องการสืบค้นข้อมูล ทักษะและสมรรถนะ ทักษะที่เน้นเป็นพิเศษได้แก่ หนึ่ง ทักษะด้านการสื่อสาร สอง ทักษะด้านการคิดสร้างสรรค์ สาม ทักษะการแก้ปัญหา สี่ ทักษะการสังเกต สมรรถนะที่ต้องการเน้นในหน่วยการเรียนรู้นี้ได้แก่ หนึ่ง สมรรถนะการสื่อสาร สอง สมรรถนะการคิดขั้นสูง เครื่องมือการออกแบบชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเอง กำหนดทีม ชื่อชุดกิจกรรมไม้ไอติมสารพัดประโยชน์ หนึ่ง การออกแบบไม้ไอติมสารพัดประโยชน์ สอง การใช้เครื่องมือสื่อสารเพื่องานอาชีพ การนำเสนอผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นต้น หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ขั้นสำรวจ หนึ่ง ให้นักเรียนสำรวจขยะในบริเวณชุมชนและโรงเรียนที่มีจำนวนมาก สอง ให้นักเรียนศึกษาสิ่งที่นักเรียนพบเจอจากการสำรวจว่าสามารถนำมาสร้างหรือประดิษฐ์สิ่งของอะไรได้บ้างที่สามารถสร้างเกิดมูลค่าเพิ่มให้กับขยะชิ้นนั้นๆ เป็นต้น ภาระงาน นักเรียนก็จะบันทึกใบงาน สิ่งที่นักเรียนพบเจอจากการสำรวจขยะในชุมชนและโรงเรียน จากนั้นสิ่งที่นักเรียนคิดจะนำมาสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือผลงานขึ้นเองได้ในขณะที่นักเรียนอยู่ที่บ้าน เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม สอง ให้นักเรียนคิดสิ่งประดิษฐ์จากไม้ไอติม ที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งชนิด พร้อมอธิบายว่า สามารถสร้างมูลค่าจากวัตถุนั้นได้อย่างไร หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ศึกษาค้นคว้า หนึ่ง ครูผู้สอนนำเสนอทีม ในหน่วยการเรียนรู้ ไม้ไอติมสารพัดประโยชน์ จากนั้นนำเสนอจากสื่อออนไลน์ที่มีอยู่แล้ว เช่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอเดีย สิ่งประดิษฐ์จากไม้ไอติม กับการออกแบบที่น่าตื่นตาตื่นใจ สอง ให้นักเรียนหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์จากไม้ไอติม จากสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้วิธีการและขั้นตอนการสร้างชิ้นงาน ที่สามารถสร้างมูลค่าได้ สาม ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากไม้ไอติม ภาระงานที่เด็กจะได้รับนะคะ หนึ่ง นักเรียนศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ตนเองสนใจ จากนั้นนักเรียนก็จดบันทึก สอง นักเรียนเลือกออกแบบสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ชิ้นงาน ตามตัวอย่างที่นักเรียนสนใจมาอย่างน้อยคนละหนึ่งชิ้นงาน หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ขั้นลงมือทำ กิจกรรมในครั้งนี้ได้แก่ หนึ่ง นักเรียนวางแผนการทำงานของตนเองอย่างมีขั้นตอน สอง ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือชิ้นงานที่ตนเองอยากทำจากไม้ไอติม สาม ลงมือทำตามขั้นตอนพร้อมถ่ายวิดีโอทำสิ่งประดิษฐ์ สี่ บันทึกข้อมูลการลงมือทำ พร้อมบอกปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานในระหว่างที่ลงมือทำ ภาระงานในครั้งนี้ ให้นักเรียนวางแผนการทำงานของตนเอง ในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์จากไม้ไอติม หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ขั้นการนำเสนอและประเมินผลงาน กิจกรรมภาระงานในครั้งนี้ ให้นักเรียนนำเสนอชิ้นงานหรืออธิบายขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายจนเป็นชิ้นงาน พร้อมกับตั้งราคาผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อาจจะเป็น TikTok หรืออื่นๆ ตามความสนใจความถนัดหรือความพร้อมของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชิ้นงาน ระหว่างของตนเองและเพื่อน ส่วนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใส่ลงไปในกล่อง black box ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีวัสดุในการประดิษฐ์ชิ้นงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการ ลงมือทำหรือปฏิบัติงานของเด็กๆนะคะที่กำลังจะสร้างชิ้นงานหรือผลงานของตนเองที่ตนเองถนัดนะคะมาคนละอย่างน้อยคนละหนึ่งชิ้นงานนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะค่ะรับชมกันเลยค่ะค่ะและนี่ก็จะเป็นผลงานนะคะของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะช่วงชั้นที่สองนะคะกับชุดกิจกรรมไม้ไอติมสารพัดประโยชน์ค่ะค่ะสิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายนะคะของแต่ละคนนะคะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะอ่าเป็นได้ทั้งของใช้นะคะของที่ระลึกนะคะสามารถนำไปให้แทนการแทนใจนะคะอ่า และนี่ก็จะเป็นการสะท้อนคิดจากผู้ปกครองนะคะ และก็เด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่เป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงกิ่งฟ้าปัญญาสิทธิ์ชั้นป สี่ วันนี้แม่จะมาพูดถึงประโยชน์จากไม้ไอติม ปัญหาจากไม้ไอติม การเรียนออนไลน์ออนไซต์ต่างกันยังไง เอาเรื่องแรกเลยนะคะ ประโยชน์จากไม้ไอติม คือไม้ไอติมสามารถมาประดิษฐ์เป็นได้หลายอย่างค่ะ เป็นสิ่งของ เป็นกล่องดินสอ นาฬิกา รถยนต์ บ้าน แม่กับน้องก็ได้ทำเป็นบ้านนะคะ ส่งครูแล้วแม่ไม่มีรูปให้ดูนะคะ ส่วนปัญหาจากไม้ไอติมก็คือขยะถุงพลาสติกที่เราเห็นทั่วไป สำหรับเรื่องการเรียนออนไลน์ onsite ต่างกันยังไง การเรียน onsite คือได้เรียนกับครูที่โดยตรงจะทำให้น้องรู้เรื่องรู้หนังสือกว่า ส่วนเรียนออนไลน์ที่บ้านคือน้องตอบได้ แต่ไม่รู้เรื่องค่ะ ไม่ว่าแตกต่างกัน ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ปกครองของเด็กชายจิรโชติอภิวงศ์ค่ะ กิจกรรมไม้ไอติมสารพัดประโยชน์นี้ช่วยให้น้องได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น น้องเขาก็จะมีวิธีการค้นหาผ่านอินเทอร์เน็ตและดูตัวอย่าง แล้วน้องเขาก็ลงมือทำด้วยตัวเอง แต่ก็จะมีคุณแม่คอยช่วยดูแลตลอด เพราะเครื่องมือที่น้องใช้เป็น กาวร้อนและเครื่องมือมีคมเช่นมีดหรือกรรไกรที่น้องใช้ตัดไม้ไอติมค่ะ เอ่อมันก็อาจจะมีอันตรายได้ แต่เขาก็ตั้งใจทำออกมา สำเร็จด้วยตัวเอง น้องเขาก็ดูภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็เอามาอวดคุณแม่ใหญ่เลย ส่วนตัว คุณแม่นะคะ ก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกค่ะ เพราะว่ามันช่วย ให้น้องได้มีพัฒนาการได้คิดได้ทำ ค่ะ
ประโยชน์ของไม้ไอติมคือสามารถเอามาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเพื่อความสวยงามและการใช้งานได้ ผลเสียของไม้ไอติมคือแตกหักง่ายไม่แข็งแรง
ค่ะ ก็ต้องขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับชุดกิจกรรม ไม้ไอติมสารพัดประโยชน์ ในช่วงชั้นที่สอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดสุกรีบุญญาราม ไว้เพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณค่ะ